หลวงพ่อคูณ วรปัญโย วัดบัลลังก์จากจังหวัดนครราชสีมา ติดกรรมฐานสายครูบาพรหมมาจากจังหวัดลำพูน และศิษย์หลวงพ่อฤาษีลิงดำ หนึ่งในพระวิปัสสนาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษที่ได้รับการเลื่องลือจนได้รับการยกย่องว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ ระดับแนวหน้าแห่งเมืองโคราชค่ะวันนี้ลูกค้าได้นำนาคปรกทองคำของพระอาจารย์หลวงพ่อคูณ ให้ทางร้านขึ้นตัวเรือนเลี่ยมในสไตล์แบบยกซุ้มฝังเพชร ล้อมแบบสามหู ซึ่งดีไซน์งานเลี่ยมนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าใครที่อยากจะห้อยพระที่ในสไตล์ที่แตกต่างนำพระองค์เล็กๆไซส์ประมาณนี้มาเลี่ยมแล้วต่อด้วยพระอีกองค์หนึ่งจะสวยและดูดีมากๆเลยค่ะ ลักษณะงานเลี่ยมจะเป็นการเน้นที่หูทั้งสามห่วง โดยเบิ้ลทองตรงฐานให้มีความหนามากพิเศษ พร้อมจับเกลียวรอบกรอบและฝังเพชรนะคะ ทั้งหมดถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า เม็ดเป็นเพชรรัสเซียค่ะ โดยดีไซน์ของขอบทองนั้นเป็นรูปแบบของเนื้อซาติน สลับแกะลาย สวยๆหรูๆ ดูดีโดยใช้น้ำหนักทองอยู่ที่ประมาณ หก กรัมกว่าๆจนถึง เจ็ด กรัมค่ะ ซึ่งพระขนาดนี้นะคะ ถือว่าเป็นพระไซส์องค์จิ๋วมากๆ ใครที่มีพระองค์จิ๋วและอยากจะเลี่ยมในลักษณะที่เป็นแบบสามหูนะคะ ลักษณะแบบนี้ หรือดีไซน์ที่แตกต่างจากนี้นะคะ ลูกค้าก็สามารถที่จะนำมาขึ้นตัวเรือนเลี่ยมเป็นแบบนี้กับทางร้านได้เช่นเดียวกัน ซึ่งทางร้านมีใบเซอร์รับประกันทองนะคะ ให้กับลูกค้า มั่นใจสุดๆไปเลยว่าใช้ทองอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ย้ำกับความยืนหนึ่งในงานเลี่ยมทองคำแท้เปอร์เซ็นต์สูงกับห้างทองรักษ์ศิริคลองหลวงปทุมธานีหน้าตลาด